มาดูข้อนี้ครับ ถ้าใครมานั่งคิดหาคำตอบเนี่ย โดยใช้วิธีนั้นวิธีนี้ลำบากนะครับ เราเอาคำตอบของข้อที่เราคิดไปแล้วเนี่ยมาช่วย อย่างเช่น ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะ ข้อเริ่มข้อที่หนึ่ง สามีภรรยาเต้นลีลาศจับคู่กันไม่ไม่มีเงื่อนไขได้ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดคือยี่สิบสี่ ไอ้ที่เป็น เป็นอะไรเราก็เอาลบออกจากไอ้พวกนี้ครับ ที่มันเป็นสามีภรรยากันหนึ่งคู่ เห็นไหมครับเนี่ยเมื่อสี่เลือกหนึ่งก็ได้แค่เท่าไหร่ครับแปดใช่ไหม เราก็เอาไปลบออกจากตรงนี้แปดนะครับ แล้วก็ที่เป็นอะไรนะนะครับ สามีภรรยากันสองคู่ก็หกใช่ไหมครับ เราก็เอาไปลบออกอีกหกโอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่เป็นสามีภรรยากันสี่คู่อะครับนะเป็นสี่คู่มันได้แค่หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ใช่ไหมครับ ก็คือเจ็ดเราก็เอาไปลบออกอีก อ๋อ เป็นอันนี้นะครับ เหลือคือพอเป็นสองแล้วมันก็กระโดดเป็นสี่เราก็เอาไปลบออกอีกหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันจับไปแล้วสองใช่ไหมครับ อีกสองอันนี้ก็เลือกกันได้อีกหนึ่งเนาะ เพราะนั้นก็ลบออกอีกหนึ่งเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ลบเท่าไหร่ครับ สิบสี่ บวกหนึ่งก็เป็น สิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบของคู่ลีลาศที่ไม่เป็นสามีภรรยาก็ได้ เก้า วิธีนะครับในการเลือกจับคู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกรณีที่เป็นคู่สามีภรรยากันหนึ่งคู่ อันนี้ก็เป็นสองคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสี่คู่ใช่ไหม สี่คู่มันได้วิธีเดียวนะ สี่เลือกสี่ เขียนไว้ก็ได้ครับ นี่สองคู่ ไอ้หนึ่งคู่ครับ หนึ่งคู่ แล้วก็สามคู่ แล้วก็สี่คู่นะครับ มีสี่เลือกสี่อะครับอ่ะถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ต้องเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับ คือสี่แฟกลบอะไรครับ สี่เอามาสองใช่ไหมครับ แล้วก็ลบเอ่ออันนี้คือสี่เอามาสองอย่าเขียนเลยครับ เอาคำตอบได้คำตอบละ เพราะว่าอย่างที่บอกเห็นไหมครับ ถ้าจะใช้วิธีเนี่ย จะลำบาก เอาเอาคำตอบของแต่ละข้อมาคิดเอาดีกว่า ง่ายดี โอเคนะครับ